พี่จะไปตรงเนี้ย ไปเอาอันนี้ก่อนอะแล้วค่อยว่ากัน ไปเอานี้ก่อนเอาแต้มก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตรงนี้ให้เวลสัก 93 แล้วเราจะไปฆ่าบอสบรีชกัน ตอนนี้ top 100อยู่ที่เท่าไอ้ top 1,000อยู่ที่เท่าไหร่วะ <coughs> top 1,000ต้องเลเวล 94 ครับ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม ขอไปฟาร์มแอตลาสแต้มก่อนแล้วเราจะไปฟาร์มจุยซี่ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนึงแชท ไอ้เหี้ยกูไม่อยากสู้เลยอ่ะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวนั้นหรอ เฮียไททันไม่อยากสู้เลยอ่ะ เสี่ยวว่าน้องเฮียไททันนะ เพื่อแชทและ ชุมชนแอฟริกาครับผม เราจะไม่ถอยครับเราจะไปชุมชนแอฟริกา ทำให้ชุมชนแอฟริกาได้อิ่มท้องครับ น้องๆ20 วิมันเยอะไปป่าวะ และมาแล้วครับผมมิสเตอร์ไททันอยู่เบื้องหน้าของเราแล้ว มึงบ้าแหละ อันนี้มึงบ้าแล้วมึงเกิดน้ำเขียวตรงไททันกูถามจริง มึงบ้าหรือเปล่ามึงเป็นไปได้ยังไงวะน้ำเขียวตรงไททันอะ motherfucker ใครมันเป็นคนคิดวะกูอยากถามโจนาธานโรเจอร์เหรอเราเคยเราปรับเป็นมดห้ามดห้า เพิ่ม damage Are you kidding me?
ผมเจอลิงรำเขียวมาละเกือบวูบ
เป็นอะไรครับผมเป็นอะไรครับผมไททัน เป็นอะไรครับ
ของดีๆ
เฮ้ย
เฮียเก็บไว้นะครับ
เฮ้ย แล้วเราจะไปเล่นแบบ standard ได้อย่างไร <coughs> ความอูมามิอันนี้มัน โถพี่กาแฟผม เมื่อวานพี่สรุปแล้วคือ พี่สามารถทำอาวุธแบบขั้นเทพได้พี่มีสูตรทำอาวุธขั้นเทพแล้วแต่ว่ามันใช้เงินระดับแบบ สุลต่านเลยอะใช้เงินแบบต่านเลยอะจะเป็นคาถาขั้นเทพอะ บวก minion level skill และถ้าเกิดยังไม่พอยังไม่จบ ดัน minion skill เป็นแบบ คาถาเป็นเลเวล5ได้อีก เอาแบบบ้าไปเลยอะ กู้สิครับไม่ไหวกู้ก็ยัง ใช้เงินตอนนี้คือพี่ไปฟาร์มอ่ะพี่ได้ map ละประมาณ DY นะเว้ยตอนที่ฟาร์ม map จูสอะ ได้ map ประมาณละหนึ่งประมาณเฉลี่ยละ1 DY ได้ แต่ก็ ไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่ <coughs> ใช่มันได้เงินเยอะจริงครับ แล้วก็โอกาสตายก็สูงมากๆเลยแล้วก็แบบ เสี่ยงมากๆอะแต่ว่าถ้าเราจะดันตัวเองไป end game เอาขั้นสุดได้มันก็ต้องแบบมาเวจุยส์แบบจุยส์จุยส์หนักแล้วอะ ทำคาถากันครับ มาดูว่าเราจะได้คาถา tier 1ไหมครับ โอเค โอเค ถึงเวลาละพี่ว่าตรงนี้แหละครับ นี่คือจุด สูงสุด ที่เรารอคอย เพียงเสียงกลิ้งที่ดังที่สุด ช่วยทำให้คาถานี้มีจริง ผมขอแค่นั้นท่านเทพเจ้า ไม่ผมถ้าผมได้นี่ผมขอเลเวล4ด้วย ผมขอเลเวล4คาถาด้วย ผมขอแค่สองอย่างจริงนะท่านเทพเจ้า ท่านเทพเจ้า minion god ขอ คาถานี้ก่อน นะครับ ปิงปอง100ลูก มีสีแดงอยู่30 วู้ ขอเสียงกิ้งดังๆ กิ้งที่ดังที่สุดคือกลิ้งที่หมายถึงว่าเราได้ ทำใจไม่ได้ว่ะแชทไม่นะ หรือเราไปได้นะ ทำไมเราต้อง tier สูงเลยวะแชทเฮ้ยลองเปลี่ยนไปได้ไหม แต่ว่าถ้า tier สูงมันจะได้เลือดเยอะไง เราเอา tier 2ไหม โชคหลุดนะพี่ นี่ tier 2 10x พี่ว่ามันโอเคนะเว้ย เดี๋ยวดูดิ หุยมันต่างกันนิดเดียว มันต่างกันหลัก 5% แต่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นน่ะ ลอง
You definitely want that one.
ใช่เปล่าไม่ รู้ ไม่รู้อันนี้ม่วงกันครับ
Check back soon.
เพิ่มโอกาสอีก27 27เพิ่มขึ้นมาแล้ว เชี่ยแต่เลือดมันหายไปประมาณนิดเดียวช่างเฉลี่ยกันแบบ40 48กับ43ถึงเวลาละ ยังไม่จบครับผมยังไม่จบ ยังไม่จบ It's not done yet ถึงเวลาแล้วอ่ะ
Any taste.
4DY ตอนนี้ใช้งบแล้ว 4DY มาดูว่า 4DY จะทำผลได้ไหม อันนี้ละสำคัญมีโอกาสแค่ 20% เอง มันไม่มีโอกาสเยอะกว่านี้แล้ววะ 4DY ของฉัน ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ปึ้งปึ้งปึ้งเอาอย่าง เปิดเรเรเร เปิดเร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  ท่อนนี้ก่อนรอท่อนนี้ก่อน ท่อนนุกท่อนนุก รวมพลัง เกเตอร์เอ็กซ์ ฮึบ แต่พลัง ส่งพลังมินเนี่ยนโบซีค่ะด้วยขอร้องละ
Bruh.
อันนี้คือขั้นตอนการทำนะผมก็ เราทำอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่ง แต่แล้วตอนนี้พี่ยังจะไม่ยอมจบเป็นแค่นี้ครับเราจะใช้คาถานี้แหละครับ เราจะน้ำเขียวก๊อต
555,555